สวัสดีนะคะ พบกับช่องสาวกสินถิ่นกระไซ เจ โอ ทู Official เมื่อนี้เข้ามาเอาบุญนะคะ อยู่ที่บรบือเป็นงาน กฐินเนาะมหากฐินของอดีตรัฐมนตรี กระทรวงอุตสาหกรรม มื้อนี้เพิ่นมี ใจเกินร้อย ใจเกินร้อย เพิ่นเฮ็ดบุญหา อดีตนะคะ อดีตอ่า รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเนาะก็เลยมาเอาบุญกฐินนะคะ มื้อนี้เพิ่นได้แนวงานก็คือตอน ตอนนี้จะเป็นรถแห่แล้วก็ตอนแลง จะเป็นใจเกินร้อย อุ้ยลงได้บ่นี่ ค่อยจะลงได้ไหม อุ้ย ป๊าดหอมอีนี่ หอมบักคักเลยหอมปลาแดก ป๊าดตำบักหุ่ง
มาจ้ามา
โอ้โห อันนี้ตำอะไรคะ
ตำป่า
ตำป่าค่ะ
ตำปลา
ไลฟ์สดไปเบิ่งให้เพิ่นเด้อ
ตำป่าค่ะ
ไปที่ไหนใจเกินร้อยไลฟ์สดตลอด เพิ่นเพิ่นนี่ได้คลิปเพิ่นนี่
ดังป่ะแม่เพิ่น
ดัง
น่า
ดังแห้ง
ดังแห้ง
ติดตามทุกอย่างติดตามแต่ว่าเบิ่งก็ติดตามในนั่น
ป๊าด ตำป่า
หอม
ปลาแดกแม่ต้มเองบ่
แม่เฮ็ดเอง
เอ็นเองค่ะ
อ๋
ปลาแดกทำเอง
อ ทำเองแม่ส่วนมากแม่ไปขายที่ไหนบ้าง
ไม่ได้ซื้อปลาแดกขวดเด้อ
หมู่บ้านก็ไปมาได้นี่ใจเกินเลย
หมู่บ้านก็ไปเด้ออยู่หัน
อ๋อห่างกันสามสิบโล
แมนค่ะ
แมน
อืมขายดีป่ะแม่อยู่พุ่น
หมู่บ้านก็ไปไปแล้วมาตอนนี้ขายดีใจเกินเบิดสามถุงหมู่บ้าน
อยู่โรงสี สามถุง
โอเค มื้อนี้มาซื้อถุงมาพ่อขาย
อ๋อ หมายถึงบักฮุ่งนี่บ่
ขายคุ้มใจกี่ร้อยเอง
หมายถึงบักฮุ่งนี่บ่สี่กระสอบ
พวกเราอยู่ฟังทางนั่นยังกูไพ่เถี่ยเออตาบักฮวงใจก็ร้อยขายดีดี
แม่นบ่
เจ้าขายเออ
ป๊าด ใจ
เก็บ ไปทางมันจ่าบ้านอีหยังนอ
มัน
ไปทางมันจ่าแม่ไปขายบ้านอีหยังนอ ปีนั่นแห่งคักเลยขายบ่ได้อยู่ไก่เพิ่นเลยทางขี่กับบ่มีอยู่ดี
ขามทางมาซื้อดิ
ขามทางซื้อเลย
เห็นบ่
เออแจ็คกี้ไปไล่สดอ่ะ
ไปน้ำทุกงานแต่ว่า
เออ
ขายดีทุกงาน
ขายดีทุกงานเลย
อ
ใจเกินืร้อยอ่ะ
ม
มาเด้อมื้อแลงหิวข้าวมากินเด้อ
ได้ค่ะ หนูจอดรถไว้ตรงนี้
ได้เลย แม่น้ำกินตะเหล็กมา
มองมองจอดรถก็กว้างเนอะค่ะ
แมน
ที่จอดรถแค่สี่สิบเองถูกมาก
สะดวกสบายเลยนี่ทีเมื่อคืนเมื่อคืนตาขนาดเมื่อคืนมาสะดวก
กว้าง นี่มึง
เป็นลานปูนด้วยสี่สิบใช่ค่ะจอดได้ตั้งหลายร้อยคน
สบายเลย เมื่อคืนนี่ไม่สะดวกสบายนะไม่สะดวกสบายนะ
อ๋อ
งั้นเจ้าจะอยู่ข้ามฝั่งก็ขายได้ใจเกินร้อยเพราะว่าคนเยอะ
อืมอืม ใช่ไหมคะ
ไปเปิดไปเปิดว่องอ่ะบ่ก็คือการมาพ่อขาย เปิดว่องก็ขายดี เปิดว่องอ่ะ
ว่าปีมันขึ้นกับขายดีปะคะ
ขายดี
ขายดี อ๋อ ไปด้วยกัน
เออไปด้วยกัน
คือว่ามันงานฟรี
เพราะว่าใจเกินร้อยแม่นเล่าสิขายบัตรก็ขาย
อ๋ออันนี้ว่าฟรีใช่ไหมคะนี่ฟรีค่ะฟรีแต่ว่าเฮงอันนี้ไว้เพื่อความปลอดภัย
ใจเกินร้อย เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นเทั้งลูกเพิ่นเทั้งเมียเพิ่นเทั้งผัวเพิ่น
เนาะ
เนาะเพิ่นพอเพิ่น
มือแรงกลับมาได้ค่ะ
แล้วก็รู้อยู่แม่ก็ติดตามอยู่เมื่อแรงก็มา
อืม มือแรงเพิ่นกะ มือแรงมือแรงเพิ่นมีอ่า
คิดเพชรป่ะ
ออลออลดีแบนใช่
อรดีแบน
แต่เพชรพลอยไม่อยู่ค่ะ เพชรพลอยไปกรุงเทพ
คิดเพชรไปกรุงเทพอรดีแบนมา
ไอทิศ <laughs> ไอทิศไปกรุงเทพ
ไอ้
ไอ้ที่ไปกรุงเทพบ่
เออ
ไอทิศพ่อยทิศเพชรไปกรุงเทพ
ไอ้ทิศเพชรมา ไปกรุงเทพ
มาแต่แม่
เขาไปเห็นเขากับเบิ้งคลิปอยู่ดอก
ติดตามอยู่ตลอดล่ะ มากแล้ว
จ้ะ
เขามักยังไงไปแต่
บ่เห็นซ้ำเป็นเพิ่นกำลังเป็นตาหัก
ว่ามันสิเห็นว่ามันสิมาน้ำอยู่แม่มือนี่แม่
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็จะ on tour กรุงเทพ กระแสกำลังมาแรง พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าขายดีเลยค่ะ โอ้โห อือหือ ขอบคุณนะพี่น้อง วันนี้มีอรดีแบนด์ด้วยนะคะ ติดกับปั๊มปตท ปั๊มปตทบรบือ อ้าว พื้นที่กว้างมาก เพิ่นเกตออกให้อย่างดี จ้ะ โอ้ ว่าเหมือนเขาต้องปูสาดละ ลูกก็หอบซอย ลูกก็ใจรักหอบซอย อ่ะ นี่นะคะ มื้อแรกนะคะ ใจเกินร้อย อยู่ที่บรบือนะคะ เพิ่นเฮ็ดบุญกฐินหา อ่า ประมาณห้าหกคนที่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ